ให้ลูกเล่น iPad เล่นมือถือใกล้กับอิเล็กทรอนิกส์เป็นภัยร้ายใกล้ตัวที่ใกล้มาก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 
ค่ะ อืม เราคุยอย่างนี้ใช่ไหมสัญญาณนะมันอะสามารถทะลุเข้าไปในสมองชั้นลึกได้เลย
โอ้โห
<laughs> ดังนั้นมันส่งผลเกี่ยวกับพัฒนาการและการเติบโตของสมองแน่นอน หมอปาล์มลูกไม่แก่แม่ไม่ตาย
แม่ฟ่อนโตไปด้วยกัน Family Journey
คลิปนี้นะคะใครมีลูกควรฟังเลยนะมือถือสัญญาณ Wi-Fi ภัยร้ายใกล้ตัว
โอ้โห ตั้งใจฟังเลคเชอร์รอบนี้มากๆภัยร้ายยังไงคะคุณหมอมือถือก็ใช้กันทุกบ้านสัญญาณ Wi-Fi แม่ฟ่อนว่าก็มีทุกบ้าน
<laughs> ค่ะ อืม อืม ถูกต้องอืม คือมือถือเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่เขาเรียกว่า EMF คือ Electromagnetic Field ความหมายคือกระโหลกของลูกเนี่ยบางกว่ากระโหลกของเราเยอะมาก
ค่ะ อือหือ
เวลาที่สัญญาณมือถือเราคุยอย่างนี้ใช่ไหมสัญญาณมันอะสามารถทะลุเข้าไปในสมองชั้นลึกได้เลย มันมีภาพเลยนะเขาทำการทดลองเนี่ยสมมติว่าเราเป็นผู้ใหญ่เนาะมันก็จะทะลุมาประมาณครึ่งสมองของเราไม่ถึงแต่ว่าอย่างของเด็กอะเราคุยหูซ้ายใช่ไหม
อือหือ
ทะลุไปหูขวาเลยอะ
คือครอบคลุมทั้งหมดเลยโอ
ใช่คือมันไป้ถึงสมองชั้นลึกเลย ดังนั้นมันส่งผลเกี่ยวกับพัฒนาการและการเติบโตของสมองแน่นอน มันส่งผลถึงเราอาจจะมีอาการปวดหัวอันนี้ปกติปวดหัวได้
ค่ะ
แต่มันส่งผลถึงเรื่องสมาธิด้วย คนที่แบบเป็นสมาธิสั้นอะไรแบบนี้ เราอาจจะใช้สัญญาณพวกนี้เยอะเกินไป แล้วที่เสี่ยงที่สุดคือส่งผลถึงการเป็นมะเร็งได้
อืมมะเร็งที่ไหนคะ
มะเร็งที่สมองเนี่ยแหละ
ก็คือที่ที่เขาโดนมากที่สุด
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเลยค่ะ
โอ้โห อันนี้แบบเป็นงานวิจัยรองรับ
ถูกต้องใช่
ไม่ใช่แค่เด็กด้วยไหมคะ ผู้ใหญ่ด้วยไหม
ผู้ใหญ่อะด้วยอยู่แล้ว มันมีงานวิจัยเหมือนกันที่ว่าเวลาที่ผู้ชายชอบเอา มือถือใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงใช่ไหมคะข้างใดข้างหนึ่ง นอกจากว่ามันจะไปลดปริมาณของสเปิร์มแล้ว มันยังทำให้ต่อมลูกหมากข้างนั้นเป็นมะเร็ง ข้างไหนที่ชอบใส่ก็ข้างนั้นแหละ
โอ้โห
<laughs> มันส่งผลมันส่งผล
โอ้แบบคือน่ากลัวมากแล้วมันเป็นของที่ทุกคนมีในโลกปัจจุบัน
ถูกต้อง ถูกต้อง คือมือถืออาจจะหลีกเลี่ยงยากอะเนาะ
อือฮึ
แต่ว่าหลีกเลี่ยงได้ พูดอย่างนี้ละกัน เราอาจจะหนึ่งใช้เป็น speaker เราเปิด speaker อย่างน้อยมันก็ไม่ต้องอยู่ใกล้แบบหน้า
อืม ค่ะ
มากๆ อย่างเงี้ย มันก็จะช่วยลดได้ การใส่บลูทูธก็ช่วยได้ แต่อย่างไรก็ตามบลูทูธก็เป็นสัญญาณอีกอันหนึ่งอยู่ดี
มันก็เป็นสัญญาณอีกอันนึงป่ะ อืม
ใช่ก็ไม่แนะนำ แต่ว่าอย่างน้อยๆอ่ะมันก็ลดคลื่น EMF ตรงเนี้ยไปได้
แล้วถ้าเราใส่หูฟังแบบมีสายอะค่ะช่วยไหม
ค่ะอันนั้นดีกว่าแน่นอน
อ่า
เพราะว่าอันนั้นมันก็ไม่ได้มีคลื่นไงอันนั้นก็จะดีกืว่า
อ ม
แต่สมัยนี้หาได้หรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่งเนาะส่วนใหญ่อะไรที่ไร้สายอะค่ะ
หาเริ่มยากอืม
มันต้องการสัญญาณอยู่แล้ว
ก็เลยโยงมาถึงสัญญาณ Wi-Fi
ถูกต้อง สัญญาณ Wi-Fi ก็เหมือนกัน คือมันทำให้รบกวนคลื่นสมองอะค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่ลูกเราหลับ
ค่ะ
หรือตัวเราหลับเนาะ สัญญาณ Wi-Fi เหล่านี้มันก็ส่งสัญญาณกระแสมาทำให้รบกวนคลื่นสมอง ทำให้จริงๆอะเราหลับไม่ลึก
อืม
หลับอะหลับได้อยู่แล้วบางคนอาจจะบอกอ้าวฉันก็หลับปกติหลับปกติแต่ความลึกหรือว่า คุณภาพเนี่ยมันต่างกันดังนั้นอ่ะแนะนำว่าอย่างตอนกลางคืนนะคะถ้าเป็นไปได้ก็ปิดสัญญาณ Wi-Fi เพราะจริงๆทั้งวันอ่ะเราอยู่กับ Wi-Fi อยู่แล้วอ่ะเราแบบอยู่ในที่ทำงานเราหรือเราเดินห้างทุกที่มันมีสัญญาณ
อืม
Wi-Fi หมดแต่จะดีมากๆเลยถ้าเราสามารถช่วยลดได้ตอนนอนอย่างน้อยมันทำให้คุณภาพของการหลับอ่ะและการหลั่งสารฮอร์โมนต่างๆมาซ่อมแซมอ่ะก็ดีกว่า
อืม
แล้วตัวมือถือเองก็เหมือนกันแนะนำว่าควรจะไว้ห่างอย่างน้อยเลยอ่ะ2-3 เมตรจากตัวเราหืรือถ้าเป็นไปได้ปิดสัญญาณตอนนอนได้ก็ดี
อ ม ปิดเป็นแบบ Airplane Mode อะไรอย่างงี้ได้ใช่ไหมคะอา
ถูกต้องค่ะใช่มันก็จะไม่มีสัญญาณตรงนั้นหรือ Wi-Fi สมมติว่าถ้าปิดไม่ได้อะแต่อย่างน้อย
ค่ะ
Wi-Fi ก็ควรจะอยู่ห่างสัก6เมตรอะจากตัวห้องนอนของเรา
อืม
อืม
โอ้ฟังแล้วแบบคือที่เด็กเขาเอฟเฟกต์มากกว่าเราเพราะว่าเขาอยู่ในวัยของการเติบโต
พัฒนาสมองถูกต้องสมองกำลังมีการพัฒนาแล้วกะโหลกของเขามันบางอะค่ะมันสามารถทะลุไปได้ง่ายกว่าบางคนที่แบบเออสังเกตไหมสมัยเนี้ยเด็กสมาธิสั้นเยอะขึ้น่
อืม อือฮึ ใช
อันเนี้ยเกี่ยวข้องแน่นอนไม่ใช่แค่การดูจอนะการดูนั้นก็เรื่องหนึ่งสมาธิสั้นจากจอประสาทตาอันที่หนึ่งแต่จากสมองก็อีกอันหนึ่ง
อืม ค่ะ อืมเป็นภัยร้ายใกล้ตัวที่ใกล้มาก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 ซึ่งภาพปัจจุบันที่แม่ฟ่อนเห็นนะบางครอบครัวก็จะให้ลูกเล่น
อืม ค่ะ
iPad ให้ลูกเล่นมือถือ
อืม ค่ะ
ให้ลูกดูแบบจอหรือใกล้กับอิเล็กทรอนิกส์มากๆเพราะมองว่าเอ้ยมันเป็นโลกยุคใหม่
อืมอืม อ่า
นอกจากอ่ะการดูจอก็เริ่มมีหลายๆสื่อหลายๆอย่างงานวิจัยมาบอกว่าโอ้ดูจอไม่ดีเสี่ยง ออทิสติกเทียมเสี่ยงสมาธิ
ใช่สมาธิสั้นเนาะอืม
สั้นแต่วันนี้ได้มารู้ข้อมูลลึกๆว่าตัวสัญญาเนี่ยเป็นภัยที่น่ากลัวมากๆเพราะมันมาแบบเราไม่รู้
อืม ใช่ใช่ ถูก
มันมาแบบเรามองไม่เห็นไอ้จอเนี่ยเรายังควบคุมได้ว่าหยุดดูจอนะลูกแต่สัญญาณ Wi-Fi เอ่ยสัญญาณมือถือเอ่ยบางทีแบบด้วยความคิดถึงลูกเรานี่แหละโทรหาลูกเอาขอคุยกับ่ลูกหน่อย
ค่ะ ใช ดังนั้นอ่ะเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็น FaceTime ค่ะ
อ่า
อ่ะอย่างเงี้ยมันไกลขึ้นไงนึกออกไหมอย่างน้อยเราก็ไม่ได้แบบถูกต้องมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือเราอาจจะทำวิธีอื่นๆที่มันไกลขึ้นจากการที่เราเจาะที่หูเลยอืม
โอเค มันไม่แนบ ค่ะ เรายิ่งแบบเรื่องของการนอนหลับที่ไม่ดีฟ
ถูกต้อง
ของลูกมันส่งผลต่อการเจริญเติบโตด้วยใช่ไหมคะ
มันทำให้ ถูกต้องมันส่งผลถึงการนอนหลับพอ quality of sleeping มันไม่ดีสิ่งที่เกิดขึ้นคือฮอร์โมน growth hormone ที่สำคัญที่สุดหลั่งไม่ดี
อืม
growth hormone เป็นตัวสำคัญของเด็กมากๆเลยดังนั้นถ้า growth hormone อะหลั่งไม่ดีเด็กคนนั้นก็จะไม่สูงเด็กคนนั้นก็จะไม่เกิดการซ่อมแซมเพราะเด็กเนี่ยต้องเกิดกระบวนการซ่อมแซมเคยสังเกตไหมว่า
อืม
เด็กเนี่ยขี้ร้อนมากเลย
อืมอืมอืม
เพราะว่าเขามีระบบการเผาผลาญตลอดเวลาที่เยอะกว่าผู้ใหญ่แน่นอนเพราะว่าอะไรเขาต้องซ่อมแซมตลอดเวลาค่ะเด็กเคยเมื่อยไหมเคยเจ็บเคยอะไรไหม
ค่ะ อืม ไม่ค่อยได้ยินลูกบ่น
ไม่เคยเพราะเขามีแต่ความเจริญเติบโตมีแต่การโตขึ้นดีขึ้นแต่ของเรามีแต่ความเสื่อมและถดถอยใช่ไหมหลังจาก 25ทุกอย่างจะเสื่อมและถดถอยค่ะ
อืม <laughs> ใช่ ค่ะ อืมโอ้โหวันนี้นี่แบบ อยากฝาก message นี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนมันเป็นภัยร้ายใกล้ตัวมากๆแล้วแบบ
ใช่ ใช่
ยิ่งฟังยิ่งรู้สึกเลยว่าแบบโอ้เดี๋ยววันนี้กลับไปต้องวางมือถือห่างๆแล้วก็ต้องไปหาปุ่มปิดหัวสัญญาณ
อืมใช่ค่ะ
Wi-Fi ก่อน <laughs> คือทุกวันนี้คือที่บ้านคือเปิดออนไลน์ตลอดแล้วก็ไม่ได้เก็ตแบบไม่ได้ทำให้มันเปิดปิดง่ายๆสัญญาณ
ใช่ใช่ สำคัญ อืมอืม ค่ะ
Wi-Fi ไปอยู่สูงปรี๊ดเลย
ใช่หลายๆคนแหละคืออย่างที่บอกระหว่างวันอะเราก็เจอ Wi-Fi เยอะมากแล้วอะตอนนอนอะสักหน่อยที่มันน้อยลงมันก็จะดีกว่ามาก
อืม
ใครที่ชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับสุขภาพคอนเทนต์ที่อัปเดตข่าวสารที่เกี่ยวกับสุขภาพแบบไม่มั่วติดตามช่องหมอปาล์ม ลูกไม่แก่แม่ไม่ตายทุกช่องทางได้เลยนะคะ